สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจริงๆหนึ่ง การใช้ชีวิตประจำวันของเรา ทานศีลภาวนาถ้าเราครบนั่นแหละเป็นหนทางของเราแล้ว จริงๆชีวิตของเราไม่ต้องปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำเพราะธรรมธรรมะมันอยู่กับเราอยู่แล้วทุกคน ทุกคนเข้าใจว่าธรรมะมันอยู่กับเราทุก ทุกเวลาทุกวินาทีด้วยซ้ำ เมื่อใดที่เราทำพวกนี้จนบริบูรณ์น่ะจิตเรายกระดับเองนะทุกคน แต่มีสิ่งหนึ่งที่คนบางคนเขาอาจจะทำครบทุกอย่างแล้วล่ะแต่เขาไม่รู้ว่าต้องดูจิตแบบไหนการดูจิตคือการดูที่อารมณ์ความคิดของเรานะ ดูมันแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเหมือนที่เขาสอนกันนะแต่แต่ผู้จัดไม่ไม่ได้ใช่เขาคนนั้นนะผู้จัดจบจากศาสตร์จักรพรรดิผู้จัดถึงบอกแนวทางศาสตร์จักรพรรดิ